สวัสดีครับแฟนคลับตอนนี้นิยายของเราก็มาถึงตอนที่ 13 แล้วนะครับ ชื่อตอนว่าในหุบเขาทางตันนะครับ จะต้องมาผจญกับจอมมารต่างๆนะครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อเรื่องก็ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงมีนิยาย มาแนะนำอยู่ 3 เรื่องนะครับ เป็นผลงานของคุณไก่ป่าคงหลิงจี้นะครับ เป็นท่านเดียวกับที่วาดภาพแฟนอาร์ตส่งมาให้ลุงประกอบคลิปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนิยายของคุณไก่ป่าก็จะมี 3 เรื่องนะครับ มีเห็นใจข้าบ้างเทียนหมี่มี่ มีท่านหญิงน้อยโม่โฉ และก็เรื่องอย่าแตะข้าข้าไม่ใช่ของท่านนะครับ ในเว็บรีดอะไรนะครับลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สนใจเข้าไปติดตามอ่านได้นะครับ ขอบคุณครับ ทำไมยังไม่เข้าไปอีกล่ะขืนยังไม่เข้าไปจะพลาดฉากนี้เอานะเว้ย เฉินว่านเย่รู้ว่าน้องสาวตัวเองนิสัยประหลาดจึงขอโทษลั่วปิงเหออย่างเกรงอกเกรงใจศิษย์พี่ลัวศิษย์พี่ลัวขอโทษด้วยนะเจ้าคะพวกศิษย์น้องข้าเข้าร่วมงานชุมนุมเป็นครั้งแรกท่าทางน่ารักน่าสงสารเสียจริงนางกัดริมฝีปากคล้ายดังตัดสินใจทำสิ่งที่ทรมานใจที่สุดหากศิษย์พี่ลั่วลำบากใจก็ไม่ต้องสนใจพวกเราท่านไปก่อนเลยไม่เป็นไร ถ้อยคำบวกกับสีหน้าที่เหมือนจะร้องไห้แสดงชัดว่าไม่ได้หมายความตามนั้นจริงๆผู้ชายที่มีบรรทัดฐานทางด้านมโนธรรมสูงกว่ามาตรฐาน ได้ยินแล้วย่อมไม่อาจจากไปตามที่นางบอกได้หรอกนะลั่วปิงเหอยังไม่ทันได้เอ่ยคำเสียงหวีดร้องแสบแก้วหูก็ดังมาจากริมธารเขาหน้าเปลี่ยนสีในฉับพลันทิ้งฉินว่านเย่ที่หน้าซีดไร้สีเลือดไว้พุ่งกายไปยังธารน้ำทันทีทุกคนที่อยู่หน้าจอแก้วผลึกล้วนตกตะลึงไปตามๆกันลั่วปิงเหอชูกระบี่ขึ้นขวางหน้าถามเสียงต่ำเกิดอะไรขึ้น ศิษย์ 5-6 คนที่เดิมทีเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานตอนนี้กลับหายไป2 คน มีฉินว่านหลงรวมอยู่ด้วย สนชิงชิวแค้นที่เหล็กไม่เป็นเหล็กกล้าดูสิบอกแล้วไงว่าให้รีบไปแล้วตอนนี้ไงเล่าเมียหายไปหมดแล้วเห็นไหมอ่ะ โธ่จากไปนี้ฉาก 3P กับ2สีพี่น้องตระกูลฉินจะทำยังไงล่ะนี่ 3P คือ มีเพศสัมพันธ์พร้อมกันทีเดียว3 คนโอ้พระเจ้า นึกไม่ถึงจริงๆคราวนี้น้องฉิงวันหลงที่จะเป็นหนึ่งในฮาเร็มของพระเอกกับรนหาที่ตายให้ตัวเองเสียอย่างนั้น ศิษย์คนหนึ่งกรีดร้องไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ไม่จู่ๆใต้น้ำแปรเปลี่ยนเป็นสีดำพวกศิษย์พี่ไม่รู้ถูกตัวอะไรม้วนลงน้ำไปแล้ว ลั่วปิงเหอรีบฉุดคนที่ยังมัวตื่นตะลึงขึ้นมาจากน้ำตอนที่เขายื่นมือไปดึงคนหลังสุดคนผู้นั้นก็คล้ายกับเท้าลื่นชั่ววูบก็ล้มลงและจมลงไปในแม่น้ำ จนมิดศีรษะหายลับไปต่อหน้าต่อตาทุกคนชนิดทำอะไรกันไม่ถูกขณะเดียวกันไอสีดำในน้ำก็ม้วนตัวยกขึ้นสูงอย่างฉับพลัน เสินชิงชิวมองผ่านจอแก้วผลึกมันคือเส้นสีดำมากมายนับไม่ถ้วนดูเหมือนผมยาวของผู้หญิงในเส้นสีดำมีเลือดสีแดงฉานแทรกซึมออกมาสายนั้นน้ำนั้นจากนั้นก็ถูกสายน้ำเจือจางไปดูน่ากลัวเสียยิ่งกว่าผมของซาดาโกะซังแห่งเดอะริงอีกที่หน้าจอมีคนหวีดร้องอย่างเสียขวัญนางมารเกษาพยาบาทโอ้พระเจ้า ส่วนในหุบเขาทางตันลั่วปิงเหอมองออกอย่างรวดเร็วว่าที่อยู่ในน้ำคือปีศาจอะไรเขาแผ่ปราณกระบี่ลงน้ำตะโกนว่ารีบหนีไปให้ไกลจากริมน้ำมันคือนางมารเกษาพยาบาทแห่งภพมาร ปีศาจที่ดูเหมือนแพรผมเปื้อนมหึมาหมุนวนอยู่น้ำครู่หนึ่งจู่ๆก็พ่นบางสิ่งบางอย่างออกมาจาก เส้นสีดำราวกับคนที่กินอิ่มจนจัดเรอ อิ่มจัดจนเรอ ศพทั้งสามซึ่งถูกสูบเลือดสูบเนื้อจนเหลือซากร่างที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกเปียกโชกนั่นเองรูขุมขนบนร่างศพดูใหญ่ผิดธรรมดานั่นก็เพราะผิวหนังยังมีเส้นผมจำนวนมากแทงเข้าไปในรูขุมขนเพื่อดูดดื่มเลือดเนื้อและปราณละเอียดอย่างหิวกระหายมันชอกช้อนเข้าไปทุกที่เห็นรูเป็นมุดคุณสมบัติน่ากลัวที่สุดของ นางมารเกษาพยาบาท พวกศิษย์ที่อยู่ริมน้ำถูกภาพน่าสะพรึงกลัวนี้ทำจนตกใจเสียขวัญไปแล้วในป่าเต็มไปด้วยเสียงหวีดร้องระงมทุกคนพากันเข้าไปหลบอยู่หลังลั่วปิงเหอ <coughs> ฉินว่านเย่เห็นสภาพการตายอันสยดสยองของน้องสาวตัวเองก็แทบเป็นลมไปเดี๋ยวนั้น แต่ดีที่นางยังฉลาดไม่ได้เป็นลมล้มพับไปไม่เช่นนั้นแล้วในสภาพที่วุ่นวายโกลาหลแบบนี้ใครจะมัวมาสนใจแบกนางหนีไปด้วยเล่า นางมารเกษาพยาบาทอยู่ทั้งได้ทั้งในน้ำและบนบกหลังจากสูบคนสามคนจนแห้งเหือดก็เตรียมคลานขึ้นบกหาเป้าหมายอย่างอดใจรอไม่ไหว ลั่วปิงเหอสีหน้าเยียบเย็นดีดนิ้วทีหนึ่งเปลวไฟดวงหนึ่งพลันลุกขึ้นที่ปลายนิ้วเขาใช้พลังทิพย์ยิงลูกไฟพุ่งเข้าใส่นางปีศาจร้ายพอโดนเข้าที่เส้นผมก็ลุกไหม้กลายเป็นลูกไฟขนาดยักษ์ทันทีจนมันต้องถอยกรูดลงน้ำไม่กล้าขึ้นมาบนบกอีกการเคลื่อนไหวทั้งหมดรวบรัดหมดจดทรงอานุภาพมหาศาลไม่เหลือช่องโหว่ใดๆ เสินชิงชิวสุป้ารัวในใจลั่วปิงเหอเอาไปเลยเต็มสิบ <coughs> ลั่วปิงเหอเก็บไข่มุกประกายราตรีที่ฉินว่านเย่ลนลานทำตกแล้วชูขึ้นสูงราวกับเป็นตะเกียงดวงหนึ่งเพื่อช่วยเรียกสติให้ผู้คนสงบใจแล้วตะโกนขึ้นว่า อย่าได้วิ่งเพ่นพ่านรวมกลุ่มกันไว้จากนั้นล้วงเอาพลุสัญญาณที่ทุกคนได้รับแจกเอามายิงขึ้นฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ พลุสัญญาณเป็นอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือที่เตรียมเอาไว้ให้บรรดาศิษย์ที่เจอปีศาจที่ไม่สามารถรับมือด้วยตนเองได้ ความจริงสมาพันธ์เซียนไม่มีทางเอาปีศาจที่อันตรายเกินไปมาใส่ไว้แน่นอน หากใช้ไป3 ครั้งจะถือเป็นการสละสิทธิ์ในการแข่งขันต่อโดยอัตโนมัติ ด้วยเหตุนี้งานชุมนุมที่ผ่านมาจึงเอามาใช้ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วไม่มีใครเอาออกมาใช้แต่เวลานี้เหนือน่านฟ้าของหุบเขาทางตัน ดอกไม้ไฟดอกแล้วดอกเล่าถูกยิงขึ้นฟ้าอย่างต่อเนื่องจนสว่างไสว อันที่จริงควรเป็นภาพสวยงามมากแต่ในยามนี้ ดอกไม้ไฟที่เห็นไม่เพียงไม่เจิดจ้างดงามแต่ยังส่งผลให้ผู้คนหวาดผวาขวัญเสียไปตามๆกัน เพราะเมื่อดอกไม้ไฟดอกหนึ่งถูกจุดย่อมแสดงว่ามีศิษย์ผู้หนึ่งเจอปีศาจที่น่ากลัวเข้าให้แล้วและกำลังมีภัยถึงชีวิต จอแก้วผลึกรีบดูที่จอแก้วผลึกเร็วเข้า เสียงกรีดร้องและเสียงขอความช่วยเหลือดังระงมมาจากจอแก้วผลึกไม่หยุดหย่อน มีศิษย์ที่ตายคาที่ไปแล้วและศิษย์ที่ยังต่อสู้ในสภาพโชกเลือด แววตาเต็มเรียบไปด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมที่นี่ถึงมีมารมันไม่ควรมีสิ ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยอาจารย์ช่วยด้วยศิษย์พี่ช่วยด้วย ทันใดนั้นเสียงคำรามแหบห้าวดังขึ้นมาจากจอแคร่ผลึกจอหนึ่งและเสียงเหยี่ยวพูดหวีดร้องยาวอย่างเจ็บปวดต่อมาภาพก็ดำมืดไปแถบหนึ่ง ทุกคนพากันตะลึงลานเกิดอะไรขึ้น เสียงคำรามแหบห้าวเมื่อครู่ก็คือเหยี่ยวกระดูกแห่งภพมารนั่นเอง มันเป็นอสูรกายที่บินได้ที่โหดร้ายกระหายเลือดประเภทหนึ่งเหยี่ยวพูดตัวนี้น่ากลัว ว่าจะถูกพวกเหยี่ยวกระดูกฉีกทิ้งเป็นชิ้นๆแล้วผลึกแก้วจึงได้พังเสียหายไปด้วย ที่ว่ายในน้ำที่เดินบนบกที่บินบนฟ้าสิ่งมีชีวิตจากภพมารที่ดุร้ายเหล่านี้ไม่มีทางเป็นสิ่งที่จัดไว้สำหรับการแข่งขันแน่นอน ต่อให้เตรียมใจไว้ก่อนแล้วแต่พอได้เห็นฉากอันวุ่นวายโกลาหลในสเกลอภิมหายักษ์ ใหญ่ยักษ์ระดับนี้เกิดขึ้นตรงหน้าเสินชิงชิวยังคงหนังหัวชาดิกปลายนิ้วเย็นเฉียบเมื่อพบว่าเอาเข้าจริงเขาไม่อาจมองว่ามันเป็นแค่ฉาก ไคลแม็กซ์ฉากหนึ่งที่สมจริงอย่างมากตามนิยายต้นฉบับบรรยายได้เลย ปวดฟันปวดกราม นอกหุบเขาทางตันสภาพบนอัศจรรย์สูงราวกับหม้อระเบิดนักพรตอารามเทียน อีกล่าวเสียงเครียดอารามเทียนอีกล่าวเสียงเครียดเกิดอะไรขึ้นปีศาจที่คัดเลือกและเอาไปใส่ในงานชุมนุมเซียนล้วนถูกกำหนดและคัดเลือกมาอย่างเคร่งครัดไฉนสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภพมารอย่างนางมารเกศาพยาบาทถึงหลุดเข้ามาได้ ศิษย์ของวังห้วนฮวาตายไปแล้วหลายคนกงจู่เฒ่าลุกขึ้นเดี๋ยวนั้นเปิดเขตอาคม เขตอาคมขนาดยักษ์ที่แผ่คลุมหุบเขาทางตัน เป็นสิ่งที่หลวงจีนเกือบร้อยรูปของวัดเจาหัวรับหน้าที่ร่ายอาคมยันเอาไว้ เจ้าอาวาสเจาหัวเตรียมใช้วิชาส่งเสียงพันลี้สั่งการบรรดาหลวงจีนให้เอาเขตอาคมออกเดี๋ยวนี้ แต่ไม่ว่าใครก็นึกไม่ถึงว่าเย่ชิงหยวนจะกล่าวปุ๊บปั๊บเปิดไม่ได้ กงจู่เท่าตะลึงเจ้าสำนักเย่พูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรในหุบเขาทางตันมีศิษย์ของชางสยงซานที่มาร่วมงานชุมนุมอยู่เกินร้อย เย่ชิงหยวนกลับห้ามไม่ให้เปิดเขตอาคม เพื่อปล่อยให้ศิษย์ที่อยู่ข้างในหนีออกมาย่อมต้องมีเหตุผลไม่ธรรมดาแน่ เฉินชิงชิวปะติดปะต่อเรื่องราวได้ก่อน เขาตอบแทนเย่ชิงหยวนว่า หากยกเขตอาคมออกพวกศิษย์หนีออกมาได้ก็จริง แต่ปีศาจที่เดิมถูกขังอยู่ในนั่น ก็จะออกมาเพ่นพ่านไปทั่ว ในรัศมีไม่กี่ลี้นอกสถานที่แห่งนี้มีหมู่บ้านคนอยู่ ถึงเวลานั้นสถานการณ์จะยิ่งวิกฤตขึ้นไปอีก พวกศิษย์ที่ติดอยู่ข้างในอย่างน้อยก็ยังมีความสามารถต่อกรอยู่บ้าง แต่ชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีพลังทิพย์เหล่านั้น เมื่ออธิบายให้ฟังแล้วผู้อาวุโสทุกท่านที่อยู่บนอัศจรรย์ซึ่งล้วนมีชื่อเสียงก็พากันอ้ำอึ้งพูดไม่ออกเงียบกริบกันไปหมด ในเวลาเช่นนี้ต่อให้ท่านมีความสามารถมีฤทธิ์เดชปานใด จากพลังฝึกปรือระดับจินไตหรือหยวนอิงก็ไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว นักพรตท่านหนึ่งกล่าวอย่างทำอะไรไม่ถูก ไม่อาจเปิดเขตอาคมปล่อยพวกเขาออกมาเช่นนั้นสมควรทำอย่างไรดี หลิวชิงเก๋อกล่าวว่าออกมาไม่ได้เช่นนั้นก็ได้แต่เข้าไปแล้ว ฝ่ายชางสยงซานทุกคนเพียงสบตากันก็เข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ย เย่ชิงหยวนกดเสียงต่ำสหายพรตทุกท่าน เรื่องในวันนี้จะต้องมีผู้จงใจคิดยืมมือเผ่ามารกวาดล้างผู้ฝึกวิชาเซียนหน้าใหม่ ซึ่งจะเป็นเสาหลักในวันหน้าในคราวเดียวเป็นแน่ แผนในยามนี้คือพวกเราได้แต่ปล่อยให้เขตอาคมคงอยู่ต่อไป มีสหายพรตท่านใดคิดเข้าไปในหุบเขากับชางสยงซานเพื่อกำจัดปีศาจช่วยชีวิตเหล่าศิษย์หรือไม่ จะกวาดล้างเส้นทางสายโลหิตกำจัดปีศาจที่อยู่ข้างในให้สิ้นซาก ไม่เพียงต้องการพลังฝีมือแต่ต้องการความกล้าหาญด้วย กงจู่เท่า <laughs> ไม่กงจู่เท่า กงจู่เท่าตอบรับทันที นี่เป็นหน้าที่ของวังห้วนฮวาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ งานชุมนุมคราวนี้วังห้วนฮวาส่งคนเข้าร่วมมากที่สุด อีกทั้งทุ่มเงินไปมากที่สุดย่อมเป็นฝ่ายที่ไม่อาจแบกรับความเสียหายมากกว่าใครเพื่อน เมื่อมีคนนำคนอื่นก็ลุกขึ้นตามทันที ทยอยกันขันอาสาอย่างต่อเนื่อง ต่อให้มีคนส่วนน้อยที่มีจิตใจขลาดเขลาอยู่บ้างในคราแรก ยามนี้ก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้ว ศิษย์รักผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นของพวกเราล้วนอยู่ในนั้นนะ สนชิงชิวก้าวออกเดิน เตรียมเข้าไปเป็นอาสากองกำลังช่วยเหลือ หลิวชิงเกอขยับเอาปลอกกระบี่ขวางสนชิงชิวทันที สนชิงชิวไม่พูดไม่จา เอาสองนิ้วคีบปลอกกระบี่ออกไป เช่นนี้หมายความว่าอย่างไร หลิวชิงเกอตอบสั้นๆแต่ได้ใจความ พิษของเจ้า เย่ชิงหยวนถูกต้องพิษไร้ยาถอนในกายเจ้ายังไม่หมด ความปลอดภัยของศิษย์ชิงจี้เฟิงให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะ หากเข้าไปในหุบเขาทางตันแล้วพิษกำเริบขึ้นมา ปราณทิพย์ติดขัดระหว่างที่ถูกปีศาจรุมล้อมเช่นนั้นล่ะ จะเรียกฟ้า ฟ้าไม่ขาน เรียกดิน ดินไม่ตอบเป็นแน่ เฉินชิงชิวส่ายหน้า มีอย่างที่ไหนศิษย์ตกที่นั่งลำบาก อาจารย์กลับหลบมานั่งสบายอยู่บนแท่นสูง หากไม่อาจปกป้องศิษย์ของตัวเองได้ ตำแหน่งเจ้ายอดเขาชิงจิงเฟิงของข้าก็ไม่ต้องเป็นมันแล้ว อีกทั้งเขายังเป็นคนสำคัญที่จะต้องกระตุกปมสำคัญของพล็อตเรื่องด้วย หากเขาไม่เข้าฉากเรื่องมันก็ไปต่อไม่ได้นะ ติ้งตอง ติ้งตอง ระบบแจ้งข้อความ จากการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกทำให้ตัวโกงมีมิติมากขึ้น ค่าเบียร์บวกเพิ่ม 30 แต้ม มาแป๊บ 30 แต้มเองนะ โอ้เฉินชิงเชียวนึกกรอกตาในใจ นี่ถือเป็นการยื่นขนมหวานให้ก่อนเอามีดแทงกันหรือไงฟะ พวกเย่จิงหยวนคัดค้านไม่เป็นผลได้แต่กล่าวอย่างจำใจ เช่นนั้นเจ้าต้องระวังให้มาก หากไม่อาจรับมือให้รีบเรียกพวกเราเข้าไปช่วยทันที สำหรับระดับความสามารถในการรับมือกับปีศาจของตนเอง เฉินชิงชิวกลับไม่ได้มองในแง่ร้ายเท่าพวกเขา นอกเหนือจากความเชื่อมั่นที่มีต่อพลังฝึกปรือและพลังทิพย์ของตัวเองแล้ว ยังมีความเพราะความสนใจของเขาที่มีต่อบรรดาปีศาจในเทพมารอหังการนั้น มีมากกว่าความสนใจที่มีต่อบรรดาน้องๆหนูๆเสียอีก เขาอาจจำไม่ได้ว่านางเอกคนไหนกันแน่ที่เวลาถูกรังแกจะชอบควงลั่วปิงเหอไปดูดาวที่ไหนสักแห่ง หรือบางทีอาจจำชื่อไม่ถูก แต่คุณลักษณะและจุดอ่อนของปีศาจทุกตัวเขาเป๊ะ นอกจากรู้เรื่องเป็นอย่างดี หากจะหาสิ่งที่เรียกว่าดัชนีทองคำในตัวเขาแล้วก็คงมีแต่ประเด็นนี้เท่านั้น ในหุบเขาทางตัน ลั่วปิงเหอกำลังปลอบศิษย์น้องหญิงน้องชายที่ขวัญกระเจิงเหล่านี้อยู่ในเวลาเช่นนี้ ห้ามอยู่แยกกันคนละทิศละทางเด็ดขาด หากเจอปีศาจตัวใหม่หรือวิ่งเตลิดหลงหายสถานการณ์จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ลมราตรีพัดแรงเสียงโหยหวนครวญครางที่ไม่รู้ว่าเสียงคนหรือปีศาจดังมาจากสี่ทิศแปดทาง พวกที่ขวัญอ่อนหน่อยกอดกันร้องไห้ไปนานแล้ว ฉินว่านเย่หน้าซีดเผือด แต่พอเห็นลั่วปิงเหอยืนพิงต้นไม้ กอดกระบี่เจิ้นหยางในอ้อมแขนดูสงบนิ่งแต่ไม่ละซึ่งความระแวดระวัง คอยสกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่บุกเข้ามาจากความมืด ความรู้สึกหวานล้ำก็แทรกเข้ามารำไรในช่วงเวลาที่อับจนหนทาง หากเฉินชิงเชียวอยู่ตรงนี้ด้วยเขาจะต้องตื่นเต้นเป็นที่สุด ต่อมเผือกร้อนฉ่า น้องสาว เธอตกหลุมรักเขาเข้าแล้วล่ะ เวลานี้เองจู่ๆพุ่มไม้ทางด้านนั้นเกิดเสียงซวบซาบแว่วมาลั่วปิงเหอจ้องเขม็งพลังทิพย์แล่นมารวมตัวกันที่ฝ่ามือเตรียมพร้อมเปิดศึกเสียงเคลื่อนไหวจากพุ่มไม้ดังขึ้นเรื่อยๆและเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นใจของทุกคนเตลิดมาอยู่ที่คอหอยอาจเป็นเพราะกลัวจนถึงขีดสุดจึงไม่มีใครร้องออกมาก่อนทันใดนั้นก็มีเสียงตึงเหมือนมีคนล้มลงกับพื้นจากนั้นรูปทรงกลมของอะไรบางอย่างก็กลิ้งกรุกกรุกออกมาจากพุ่มไม้ศีรษะคน ศีรษะที่สองตาปิดสนิทมีเลือดอาบทั่วหน้าผมเผ้ากระเซิงเหมือนรังนกภาพนี้เดิมทีก็น่ากลัวอยู่แต่ในเวลานี้กะโหลกคนตายที่ไม่มีพลังสังหารยังดีกว่าปีศาจกินคนมากนักดังนั้นจะมีคนไม่น้อยผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก ฉินว่านเย่กล่าวเสียงสั่นนี่เป็นศิษย์พี่สำนักใดมีใครรู้จักบ้างศิษย์จากแต่ละสำนักทยอยกันเข้ามาดูใกล้ๆอีกหน่อยต่างผ่อนลมหายใจโล่งไม่ใช่คนของสำนักข้าไม่เคยเห็นน่ะ ลั่วปิงเหอมองฝ่าความมืดไปยังพุ่มไม้ที่อยู่ห่างออกไปในเมื่อหัวอยู่ตรงนี้ร่างก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละมิสู้ไปดูชุดที่สวมว่าเป็นของสำนักไหนเขาเพิ่มพลังทิพย์ที่ฝ่ามือเดินเข้าไปในความมืดจริงดั่งคาดมีศพแข็งทื่อศพหนึ่งนอนอยู่ด้านหลังพุ่มไม้เสื้อคลุมนักพรตสีฟ้าน่าจะเป็นศิษย์ของอารามเทียนอีลั่วปิงเหอมองชายเสื้อของเขาก็ถอนใจศิษย์แรกเข้าสำนักเช่นนี้เดิมทีคงเข้าร่วมงานชุมนุม เพียงเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ไม่คาดกับต้องประสบเคราะห์กรรมเขาอย่างเหนือความคาดหมายเอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่ เขามองเลยขึ้นไปกับต้องตะลึงลานที่คอของศพนี้ยังมีศีรษะติดอยู่เช่นนั้นศีรษะไม่ครู่มาจากไหน ตัวลั่วปิงเหอยังไม่ทันหันกลับมา เจิ้งหยางลอยออกจากฝักเปล่งแสงสีขาวเจิดจ้าเขาร้องตะโกนลั่นออกมาให้พ้นศีรษะนั่นไม่ทันขาดคำศีรษะที่เดิมทีอยู่แน่นิ่งกับพื้นลืมตาสองข้างขึ้นฉับพลัน มันถึงตาใส่ทุกคนใต้ลำคอจู่ๆมีขาแปดข้างซึ่งงอกมาจากตรงจุดไหนก็สุดจะกล่าวขาเรียวยาวลำขาเป็นท่อนๆเต็มไปด้วยหนามแหลมเหมือนขาแมงมุมจากนั้นกระโจนพรวดขึ้นทันที คนที่อยู่ใกล้มันที่สุดหลบไม่ทันถูกมันกระโจนขึ้นหัวเขาแหกปากร้องรั่นแทงกระบี่ออกสเปะสปะคนอื่นรีบหลบกันจ้าละวันลั่วปิงเหอไม่กล้าบุมบามแทงกระบี่ใส่เพราะหากแทงไม่โดนเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นแต่ไปโดนศีรษะของคนผู้นั้นแทนผลลัพธ์จะยิ่งเลวร้ายกว่าที่คิด ของที่น่ากลัวขนาดนี้คลานไปคลานมาบนหัวทำเอาหวาดกลัวใจแทบขาดคนผู้นั้นอับจนหนทางวกกระบี่หมายแทงเข้าไปด้านบนศีรษะตัวเองแต่ยังไม่ทันยกมือขาแมงมุมผอมยาวทั้งแปดก็หาตำแหน่งได้แทงเข้าไปขมับเขาอย่างแม่นยำคนผู้นั้นตัวแข็งทื่อในฉับพลันกระทั่งลิ้นก็จะเหมือนพันกันร้องยังร้องไม่ออก ขาที่อยู่ใต้ลำคอของแมงมุมหัวคนแทงเข้าไปลึกยิ่งขึ้นพร้อมกันนั้นร่างก็กระตุกสั่นไปทั้งตัวในชั่วอึดใจขาทั้งแปดก็ชัก ทิ้งโพรงใหญ่โชกเลือดไปบนขมับคนผู้นั้นด้านในของกะโหลกศีรษะเหมือนถูกสูบจนหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นภาพสยดสยองอย่างถึงที่สุดแม้แต่ลั่วปิงเหอยังทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่งอสูรกายที่เหมือนแมงมุมหัวคนตนนั้นสูบกินสมองอิ่มแล้วก็คลานไปคลานมาบนซากศพ ในปากหวีดเสียงร้องแหลมฟังคล้ายเสียงเด็กร้องไห้ เวลานี้เองธนูแสงซึ่งก่อตัวจากปราณทิพย์สายหนึ่งก็พุ่งเข้ามาแทงทะลุปากที่กำลังหวีดร้องยาวของมันจนเป็นโพรงอย่างแม่นยำท่ามกลางความเงียบที่เกิดขึ้นกระทันหันสายตางุนงงของทุกคนเฉินชิงชิวเอามือลูบที่หูที่ปวดเพราะเจอเสียงร้องของมันเข้าไป จากนั้นสะบัดแขนเสื้ออย่างใจเย็นคลี่พัดด้ามจิ้ว พลางกล่าวเสียงเบาว่าหนวกหูจะตายอยู่แล้วเฟ้ย ออก โรงฉากนี้มาแบบเงียบๆจริงๆนะเนี่ยซือจุน พอเห็นเสิงชิงชิวลั่วปิงเหอก็ดีใจมากกว่าตกใจ นับจากเกิดเหตุวุ่นวายเขาคาดการไว้แล้วว่าเสินชิงชิวไม่มีทางวางใจจะต้องเข้าหุบเขามาช่วยตนเองด้วยตัวเองแน่ ไม่ใช่อ่ะผิดจะต้องเข้าหุบเขามาช่วยพวกตนด้วยตัวเองแน่แบบนี้ถูกเสินชิงชิวยืนสบายสบายมองดูบรรดาศิษย์ที่ห้อมวงล้อมวงเข้ามามีใครบาดเจ็บหรือไม่ลั่วปิงเหอกล่าวว่านอกจากศิษย์น้องสองสามคนที่ตรงริมน้ำและศิษย์น้องที่ถูกสูบสมองจนตายเท่าที่เห็นตอนนี้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรอีกขอรับ ลั่วเสินชิงชิวเอ่ยต่อลำบากเจ้าแล้วลั่วปิงเหอยิ้มน้อยๆดวงตาเป็นประกายศิษย์ทำตามหน้าที่ขอรับเสินชิงชิวเห็นฉินว่านเย่ตาแดงก่ำก็นึกในใจ นายยังมายิ้มอยู่อีกหรือเปล่าเมียตัวเองตายเป็นคนหนึ่งแล้ว <coughs> พวกศิษย์เห็นอาวุโสยอดฝีมือปรากฏตัวมาช่วยแต่ละคนราวกับเห็นแม่มาขาดแต่ยังไม่ได้เข้ามากอดขาเขาร้องไห้เท่านั้นเสินชิงชิวกล่าว พวกเจ้าไม่ต้องตกใจกลัวไปเหล่าเจ้าสำนักด้านนอกรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในที่นี่แล้วและผู้อาวุโสกลุ่มใหญ่ได้เข้าเขตอาคมมาให้ความช่วยเหลือแล้วเช่นกันพวกเจ้าดูแลตัวเองให้ดีอีกไม่นานก็จะฝ่าวงล้อมออกไปได้ ประโยคนี้ของเขาดุจดังยาทิพย์บำรุงใจช่วยเรียกขวัญที่กระเจิดกระเจิงของหนุ่มน้อยสาวน้อยได้เป็นอย่างดี ลั่วปิงเหอกล่าวว่าซื่อจุนขอรับเมื่อครู่มันคือสิ่งใดกัน หากถามเรื่องปีศาจในมารอหังกาวเทพมารอหังกาวนับว่าถามถูกคนแล้วจริงๆ เสินชิงชิวกล่าวคล้ายกำลังเจียระไนสมบัติในบ้านตัวเองไม่แปลกหรอกที่พวกเจ้าไม่เคยเห็นเจ้าสิ่งนี้เรียกว่าแมงมุมหัวผีนิสัยโหดเหี้ยมหน้าตาอัปลักษณ์ดุร้ายสามารถทำเสียงเด็กร้องไห้เพื่อล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้พอเหยื่อเข้ามาใกล้แผ่นดูดที่อยู่ใต้หัวมันก็จะยึดเข้ากับกระหม่อมของเหยื่ออย่างเหนียวแน่น ขาทั้งแปดแหลมคมสุดจะเปรียบสามารถเจาะชัยหัวกะโหลกและสูบเอาสมองของเหยื่อ ลั่วปิงเหอได้ฟังเขาสาธยายอย่างละเอียดกระทั่งนึกเลื่อมใสและประหลาดใจ ในโลกนี้กลับมีสิ่งชีวิตที่โหดร้ายถึงปานนี้ ศิษย์ช่างโง่เขลาและหูตาคับแคบโดยแท้ นับจากลั่วปิงเหอคำนับมารฝันเป็นอาจารย์ วิชาคาถาและวิชากระบี่ที่เสินชิงซิวสามารถชี้แนะลั่วปิงเหอได้ก็น้อยลงไปทุกที ไม่ง่ายนักที่จะมีโอกาสวางมาดอาจารย์ต่อหน้าลูกศิษย์เสินชิงซิวแอบลิงโลดในใจรู้สึกราวกับได้รัศมีของอาจารย์ที่หายไปกลับมา แมงมุมหัวผีเป็นสิ่งที่มีอยู่เฉพาะในเผ่ามารไม่อาจปรับตัวเข้ากับดินน้ำของภพมนุษย์ ไม่มีใครเห็นมันมานานมากแล้ว เอกสารหรือคัมภีร์โบราณจึงบันทึกเอาไว้น้อยนัก หากเจ้าเห็นมันอีกจำไว้ว่าให้ตีที่ขมับมันเลย แมงมุมตัวเมื่อครู่เป็นตัวผู้ ดีที่ไม่ได้เจอแมงมุมตัวเมียเข้าไม่เช่นนั้นจะน่ากลัวกว่านี้ ทั้งสองเพิ่งจะคุยกันได้ไม่ทันไรก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นจากใบไม้เหนือศีรษะของทุกคน จบตอนแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ต้องขออภัยจริงไหมเมื่อยกราม <laughs> อ่านมาประมาณ 50-60 ไม่ไหว ดึกแล้วครับ ลืมบอกไปวันนี้ก็ ค่ำคืนของวันที่ 10 อะไรเนี่ย 17 เที่ยงคืนครึ่งของคืนวันที่ 17 ก็คือวันที่ 18 นั่นแหละ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ ตอนนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะว่าอ่านตอนดึกมาก เกือบจะตีหนึ่งเลยไม่กล้าออกเสียงแรงดังเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า ขอบคุณนะครับ แมงมุมหัวคนเนาะ ขอบคุณครับ